สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว bikevibe ทุกคนช่องสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์ที่ชอบความเร็ว ความแรงและสไตล์ไม่ซ้ำใครกลับมาพบกันอีกครั้งกับการรีวิวรถใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมรถสกูตเตอร์คลาสสิกร่วมสมัยสุดหล่อจากค่าย Lambretta ที่ขอบอกเลยว่ารุ่นนี้จัดเต็มทั้งดีไซน์และสมรรถนะ กับเจ้า Lambretta X สามร้อย จี ที สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเผยโฉมในยุโรป และกำลังจะเข้ามาจำหน่ายในไทยเร็วๆนี้ใครที่เป็นสายวินเทจผสมความทันสมัย บอกเลยว่าต้องถูกใจแน่นอนเพราะเจ้า X สามร้อย จี ที คันนี้ไม่ใช่แค่หน้าตาหล่อแต่สเปคก็จัดว่าเด็ดไม่แพ้รถสกูตเตอร์คลาส สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรเจ้าอื่นเลยครับจุดเด่นของ Lambretta X สามร้อย จี ที สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่งานออกแบบที่ยังคงเอกลักษณ์สกูตเตอร์สไตล์เรโทรแบบต้นตำรับจากอิตาลีไฟหน้ากลมแบบ Full แอล อี ดี Signature ใหม่พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล รูปตัว T ที่ด้านหน้าให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่แฝงความทันสมัย ตัวแฟริงรอบคันมีเส้นสายเฉียบคมมากขึ้น เน้นดีไซน์ที่ดูบึกบึนแข็งแรงเพิ่มชุดแฮนด์แบบบาร์เปลือยให้ความรู้สึกสปอร์ตสายทัวริงมากขึ้น อีกทั้งยังออกแบบบังลมหน้าให้สูงขึ้นกว่ารุ่นปกติ พร้อมติดตั้งชิลหน้าแบบปรับระดับได้ รองรับการขับขี่ทางไกลได้ดีเลยทีเดียวช่วงหน้ามาพร้อมโช้คคู่แบบเทเลสโคปิก ส่วนช่วงหลังเป็นโช้คอัพคู่แบบ sub-tank ปรับพอ preload ได้เพิ่มความนุ่มหนึบในการขับขี่ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์คู่ส่วนด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกัน ทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส หน้าหลังครบชุดให้ความมั่นใจทุกการเบรกแม้บนถนนเปียกหรือในสถานการณ์ฉุกเฉินล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบสอง นิ้วรัดยางขนาดเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนเจ็ดสิบ อาร์ สิบสอง ทั้งหน้าและหลังขับขี่ง่ายคล่องตัวสูงส่วนขุมพลังของเจ้า X สามร้อย จี ที สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง สูบขนาด สองร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบายความร้อนด้วยน้ำมาพร้อมระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ อี เอฟ ไอ ให้พละกำลังสูงสุด ยี่สิบหกจุดห้า แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด ยี่สิบสี่ นิวตันเมตรที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ สิบ วินาที ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้เลยสำหรับรถคลาสนี้ ความเร็วสูงสุดทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง สบายสบายเลยครับสำหรับการเดินทางระยะไกล ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ ซี วี ที Auto ขี่ง่ายมากๆ แค่บิดแล้วพุ่งตัวรถมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลกรัม ความสูงเบาะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร นั่งง่ายสบายไม่ว่าจะสูงหรือเตี้ยก็ขี่ได้หมด ความจุถังน้ำมัน สิบจุดห้า ลิตร วิ่งไกลๆได้กว่า สอง ร้อยแปดสิบถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อการเติมหนึ่งถังจุดเด่นอีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือชุดหน้าปัดเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแสดงผลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันระยะทางและยังเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยรองรับการโทรศัพท์ฟังเพลงและนำทางผ่านแอปได้แบบครบครบพร้อมระบบควบคุมบนแฮนด์ซ้ายขวาใช้งานง่ายสะดวกมือสุดๆ ไฟท้ายเลดแบบ signature ใหม่เฉพาะรุ่น จี ที ออกแบบเป็นทรงหกเหลี่ยมแนวนอนเสริมภาพลักษณ์ให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยขึ้นกว่าเดิม ด้านท้ายติดตั้งชุดพนักพิงผู้ซ้อนเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางไกล และแน่นอนว่ามีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบพร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี และที่เก็บของด้านหน้าพร้อมฝาปิดกันฝนครบเลยครับสีสันตัวรถในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีได้แก่สีขาว Pearl White สีเทา Graphite Grey และสีแดง Italian Red ทั้ง สาม สีจะมาพร้อมชุดบังลมหน้าและชิ้นแฟริง จี ที เต็มระบบสำหรับราคาของ Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย จี ที สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดที่ประกาศในยุโรปจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทไทย และคาดว่าราคาขายในไทยจะเริ่มต้นที่ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับภาษีและโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ โดยคาดว่าจะเริ่มเปิดจองในไทยช่วงปลายปีนี้หรืออย่างช้าต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ใครที่เป็นแฟน Lambretta หรือสายสกูตเตอร์พรีเมียมต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาดจริงๆ เพราะนอกจากดีไซน์จะหล่อมากแล้ว สเปคยังจัดเต็มระบบช่วงล่างดีขี่นุ่มเบรกมั่นใจระบบอิเล็กทรอนิกส์ครบการเชื่อมต่อทันสมัยและยังขับขี่สนุกมากๆอีกด้วยเสียงเครื่องยนต์ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้โทนเสียงทุ้มหนักแน่นพอๆกับรถบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นกลางๆเลยแถมยังประหยัดน้ำมันเฉลี่ยที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตร ลิตรถือว่าประหยัดใช้ได้สำหรับรถระดับนี้จุดเด่นอีกอย่างที่หลายคนชอบคือโครงสร้างตัวถังแบบ steel monocoque ที่ยังคงเอกลักษณ์ Lambretta เอาไว้ครบครบให้ความแข็งแรงและทรงตัวดีมากเวลาเข้าโค้งหรือเจอลมแรงๆบนถนนใหญ่และแม้จะเป็นสกูตเตอร์คลาส สองร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ขับขี่ในเมืองได้คล่องตัวเพราะล้อขนาดเล็ก บวกกับองศาแฮนด์และช่วงล่างเซ็ตมาค่อนข้างดีน้ำหนักตัวไม่หนักเกินไปสาวๆ ก็ขี่ได้ผู้ชายก็เท่ไปอีกแบบสรุปแล้ว Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย จี ที สองพันยี่สิบห้า เป็นสกูตเตอร์ที่ครบเครื่องทั้งสไตล์ สมรรถนะการใช้งานและความคุ้มค่าใครที่กำลังมองหารถใช้งานในเมืองที่หล่อไม่เหมือนใคร หรือไว้ขี่เที่ยวทางไกลก็สนุกไม่แพ้บิ๊กสกูตเตอร์เลยบอกเลยว่าต้องลองมาดูคันนี้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจตอนนี้สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจของ Lambretta Thailand หรือโชว์รูมใกล้บ้านได้เลยนะครับ ถ้ามีรายละเอียดวันเปิดจองหรือโปรเปิดตัวพิเศษ ผมจะรีบอัปเดตให้เพื่อนๆชาว bikevibe ได้ทราบกันแน่นอน และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากช่อง bikevibe ของพวกเราคราวหน้าอยากให้รีวิวรุ่นไหน หรือมีรถตัวแรงคันไหนน่าสนใจคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ